หนูมีกรรไกรแบบนี้ไหม
มีครับมี
กรรไกรแบบนี้จริงๆหนูก็ตัดเล็บถูกนะ ไม่ตัดเข้าโค้ง ถ้าเราจะตัดเนี่ยเรากดเนื้อเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตัดแล้วมันจะได้ไม่โดนเนื้อ เนาะ เพราะเล็บเราเชิดนะ นี่หนูไม่ต้องกลัวนะ อันนี้เล็บฉีกเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเค อืม อันนี้มันเหมือนเล็บเป็นสองชั้นนะ เดี๋ยวต้องนะลูก เจ็บไหม ไหวนะ เห็นไหม ออกแล้ว หนูเป็นคนเหงื่อออกเท้าบางทีข้างใต้มันจะมีพวกขี้เล็บ มันจะมีหนัง นี่ค่ะ โล่งไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ ไม่ไหวบอกพี่นะ โอเค ดีนะว่าหนูเป็นคนเล็บไม่แข็ง ถ้าหนูมานานแล้วทำไมหนูไม่รีบมาตัดนะ
ไม่ค่อยมีจังหวะได้มาฝั่งนี้
อืมหนูอยู่แถวไหนเนี่ย
<laughs> ไกล ผมอยู่บางหว่าเลยครับฝั่งนู้นเลย
อ
ที่ผืมจะเข้ามาและเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนว่าร้านพี่เอื้อมปิด
ม
เดอะสยาม
พี่อ้อมติด
ปิด
อ๋อ พี่ไปเที่ยวเมืองกาญ
ใช่ครับประมาณสองอาทิตย์ก่อน
ขอโทษทีอ๋อ โอเค มา